สวัสดีค่ะ ทุ่งนายายนัย กับมื้อนี้กับการทำเกษตร เกษตรมือใหม่ นี่เป็นร่องแตงร่องถั่วจ้ะ ทางนี้สิเป็นร่องถั่ว ทางนี้สิเป็นร่องแตง เป็นการปลูกแตงที่ เป็นแบบ ออร์แกนิก บ่ได้ผ่านการ ใส่ปุ๋ยใส่หยังสิเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ย ผสมจาก ทุ่งนายายนัยเองจ้ะ แบ่งโซนจากนา แบ่งโซนจากนาจากชีวิตใส่ ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงมาโดน มามื้อนี้ ขอเปลี่ยน บรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนภาพพจน์ใหม่ๆกับ การเฮ็ด เกษตร เป็นปีแรกที่สิเฮ็ดแบบนี้ทุกปีก็เฮ็ดนาปกติเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปกติปีนี้ก็เลยมา ทดลองเบิ่ง ข้างหลังพุ่นก็สิเป็นทุ่งนา ส่วนโซนนี้สิแบ่งจาก โซนนี้สิแบ่งจากนา แบ่งจากนามาเป็น สวนเกษตรแน่นิดหน่อย เป็นสวนเกษตรแน่นิดหน่อย นี่ก็จะเป็นแตงกำลังใส่ฝุ่นเนาะจ้ะ ฝุ่น คือปุ๋ยขี้คอกขี้งัวคอกงัวเฮานี่แหละมีงัวก็ เอาขี้งัวไว้ ก็เลยปลูกผัก ปลูกแตงหัวตะลีเริ่มค่ะพี่น้อง หัวตะลีเริ่มทุ่งนายายนัยจ้ะ เอามีงัว โซนนี้ก็เลยปลูกเป็นหญ้า เป็นหญ้าแบบธรรมชาติดอกบ่ได้ไปซื้อไปหยังไปขุดเอาน้ำคลองมาเป็นหญ้าขน เป็นหญ้าขน ปลูกไว้ นี่จ้ะ ปลูกไว้กำลังแตก ส่วนล็อกนั่นที่ ว่านกาไว้แต่ว่าน้ำบ่มีดอกปีนี้น้ำบ่มีแต่ว่ากับว่านกาไว้เพื่อน้ำมากอะ ได้เอากาออกไปดำ เอาจ้ะลองเบิงลองเบิง ลองเบิงกับ วิถีชีวิตแบบ บ้านๆ หลังจากการใช้ชีวิตแบบ อยู่ป่าคอนกรีตมาโดน จากป่าคอนกรีต ตอนนี้สำนึกรักบ้านเกิด เลยมาเป็นทุ่งนายายนัย เพิ่งจะเริ่มริเริ่มปีแรกนะคะ มันจะเริ่มปีแรก มาเบิงมาทดลองเบิง เพื่อนๆที่เดินหน้าไปก่อนหรือจังใดกะมีคำแนะนำกะ คอมเมนต์แนะนำมาได้นะจ๊ะ กับทุ่งนายายนัย จ้ะ กำลังปลูกกำลังเริ่ม ปลูกหลายอย่างผสมผสานกัน เป็นเกษตรแบบผสมผสาน ส่วนนี้ก็สิเป็นมัน มันแล้งหลายตายแล้ว <laughs> ส่วนนี้สิเป็นมัน เป็นมันหวานญี่ปุ่นโซนนี้ นั่นจ้ะ อาจสิสั่นแน่เด้อจ้ะ <laughs> มือใหม่ นี่ก็จะเป็นนางรัก บรรยากาศวิถีชีวิตบ้านๆ ยามค่ำยามแลง ค่ำลงแลงลงอยู่กับสวนจ้ะ อยู่กับสวนกับผัก ส่วนร่องนี้น่าจะเป็นบวบ มันจะเป็นบวบ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะจ้ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ แบบ เฮาปลูกไว้กิน เหลือได้ขาย ก็ดีกว่าเฮาไปซื้อเขา ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกกินเอง ปลอดภัยก็เยอะ ความปลอดภัยก็หลาย จั่งใดก็ ฝากติดตามทุ่งนายายนัยแหน่เด้อจ้าเด้อ ทุ่งนายายนัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ